ฉันจับลำโพงทรงแบบนี้มาเยอะมากเลยนะครับ แต่ต้องยกให้ตัวนี้จริงๆ เรื่องของความแบบเบสแน่นนะครับ ตัวนี้เบสแน่นจริงๆนะพี่ๆอยากให้ฟังเสียงเบสเขานะพี่ๆที่ชอบลำโพงบลูทูธที่แบบเบสแน่นๆจริงๆ และชอบรูปลักษณ์แบบนี้มาตัวนี้ครับ Soundit S30 Max นะครับ เบสแบบนี้เลยครับพี่ๆลองฟังดู พี่ๆเชื่อไหมว่าเบสมันแน่นมากๆเลยนะมาว่ากันตามลูกเล่นอื่นๆนะครับ ให้ดูรูปลักษณ์เขานะครับ พี่ๆมาตามช่างมาเลยนะ พี่ๆเขามีไมค์ลอยเป็น UHF ให้1ตัวนะครับจะได้บอกปุ่มอื่นต่อนี่นะครับ พี่ปรับไฟได้ด้วยนะยังชอบไฟนี้ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ไฟขาวสวยมาก นี่เล่นลูกเล่นไฟให้ดูก่อน นะครับ ไฟอย่างเงี้ยสวยมากนะครับพี่ๆด้านบนมีอะไรอีกนะครับบลูทูธ USB นะครับ AUX แล้วก็เชื่อม TWS ได้ด้วยนะครับ Echo ไมค์บวกลบได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงไมค์นะ อันนี้ปรับแหลมแล้วก็เป็นปุ่ม Super Bass นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ปุ่มเปิดปิดนะ ด้านหลังนะครับ รูซับแบบนี้เลย แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมานะครับเป็น USB นะครับUSB in ไว้ฟังเพลงหนึ่งนะครับ พี่เป็น power bank ด้วยนะ ต่อออกมาได้ด้วยนะครับ เป็น USB out นะ แล้วก็เป็น Type C charge นะครับ AUX รูเสียบไมค์เพิ่มอีก 1 มีรูเสียบกีตาร์ให้อีก 1 นะ ชอบที่สุดคือเสียงเบสเขาครับพี่ๆเบสเขาแบบ ฟังแล้วได้อารมณ์เบสจริงๆ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าเบสเขาแน่นจริงนะเขาทำแบบ เสียงเบสดีจริงๆนะ จัดเต็มจริงๆนะครับ ตัวนี้พี่ๆชอบทรงแบบนี้นะ ไม่ต้องไปมองอะไรอื่นอีกแล้วครับ มานี่เลยครับ Soundit ครับ S30 Max นะ เสียงเบสได้จริงนะ ราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ จัดให้แจ่มๆเลยครับพี่